สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ เรามางานเทศกาลอาหารนะ แล้วก็เป็นแบบว่างานเกี่ยวกับ เจ้าหญิงนะดิสนีย์อะไรเงี้ยนะ ก็เราจะพาเดินเล่นนะครับ อันนี้คือวันนี้วันที่ 20 นะครับ 20 พฤศจิกายน 2567 นะครับ แล้วก็งานจะถึงวันที่ประมาณวันที่ 2 ธันวาคม 2567 นะครับ นี่เลยนะ ก็จะเป็นแบบงาน สวยงาม แล้วก็จะมีแบบ อ๋อ มีถ่ายรูปนี่เขามีแบบจุดถ่ายรูปให้ อ๋อ นี่เขาจะมีแบบว่ากิจกรรมด้วยฮะ มีแบบเสาร์ที่ 23 แล้วก็ 24 บ่ายโมงเต้นลีลาศเนาะ แล้วก็มีบ่าย3เวิร์กช็อป มี5โมงเย็นแล้วก็เต้นลีลาศ30 ก็เหมือนกันก็คล้ายๆกัน แล้วก็มันจะมีแบบ 23 24 30 แล้วก็1ธันวาคมนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเต้นลีลาศแล้วก็เวิร์กช็อปทำช็อกโกแลตตุ๊กตาตูน อุ้ยแบบ องค์ชาย อ๋อ ซินเหรอ ซินเดอเรลล่าเหรอ เนี่ย โอ้บรรยากาศนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศภายในงานก็จะมีแบบว่าจุดถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบประมาณนี้ สวยมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศขายสินค้านะครับ ก็จะมีขายขนมขายของกินต่างๆด้วยเนาะ ขนมญี่ปุ่นเนี่ยมีไวน์แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นถังหูลู่นะครับ 3ไม้100ถังหูลู่ อ๋ออันนี้เป็นแบบเกี๊ยวซ่า อ๋อมีร้านน้ำด้วยนะครับ ลูกชิ้นแล้วก็ขนมเค้ก เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในงานเนาะวันนี้วันแรกนะครับสำหรับการ จัดงานนะฮะ มีขนมเยอะแยะเลย อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เนี่ย เราพาเดินดู ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นแบบพวกขนมนมเนยส snack อะไรเงี้ยนะฮะ อ๋อนี่ประมาณนี้ ใครแบบสนใจลองมาเดินเล่นได้นะครับ มีจนถึงวันที่2เลยนะครับ2ธันวาคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานแบบ ของกินเยอะเชียวหมูกรอบตลอดไปวันนี้แบบว่ามีข้าวหมูกรอบมีอะไรเงี้ยนะหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำร้านข้าวของกินนะฮะ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวพาเดินเล่น <laughs> เดินเล่นเดินดูบรรยากาศภายในงานนะฮะ อันนี้อ๋อเขามาถ่ายรูปกัน อ๋อเป็นแบบ360องศา อ๋อเป็นถ่ายรูปแบบว่า360องศาโฟโต้ อ๋อแบบนั้นไง แบบหมุนๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ มาหาของกินดีกว่าเฮ้ยนี่มีบอกว่าร้าน โกนมถั่วนะครับเอาเป็นไอศครีมเป็นแบบเอาร้านน้ำ อันนี้เป็นแบบ ชีสเค้ก โอ้ ร้านชีสเค้ก เดี๋ยวมาดูด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้มีอะไร อันนี้เป็นเยลลี่เป็นเยลลี่ที่แบบว่าเป็นตักๆนะครับเป็นขีดนะ อยู่ที่ขีดละ45 บาท ร้านนั้นร้านของกินร้านขนม มีแหนมเห็ด3อย่างโอ้ยร้านขนมชิฟฟ่อนโอ้ของกินเยอะมากเลยตรงนู้นน่ะ โอ้ชิฟฟ่อน มีแหนมของแหนมเห็ดเนาะ อันนี้อุ้ยอันนี้เค้กไข่ เค้กไข่นะฮะร้านชาร้านอะไรก็มี เดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีเป็นแบบไก่ย่างด้วยเนี่ยไก่ย่าง ไอศครีม พวกของกินเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย บรรยากาศประมาณนี้อันนี้คือแบบโซนของกินนะครับบรรยากาศงาน จะลองเดินดูด้านนี้อันนี้เป็นของทอดนะ อุ้ยเนี่ย20 บาทนะครับ เป็น corn dog 20 บาทไก่20 บาท ให้ดูบรรยากาศ ฝั่งด้านนี้ก็มีลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะครับ260 บาทแบบพรีเมียม น่ากินมากร้านน้ำปั่นนะครับ น้ำปั่นต่างๆก็อยู่ที่45 บาทถึง55 บาทนะครับ เอาไปเดินดูด้านนี้ อ๋อด้านนี้เป็นพิซซ่า ด้านนี้เป็นพิซซ่านะฮะ ร้านดอกไม้ก็มา ร้านดอกไม้ร้านอะไรเงี้ยก็มา โอ้ของเล่นนะครับของเล่น1 ชิ้น300 บาท2 ชิ้นอยู่ที่500 บาทครับหรือว่าจะเป็นแบบผ้าอะไรต่างๆนี่ บรรยากาศของกิน โอ้ย ข้าวคลุกกะปิ แบบว่าน้ำ ของกงของกิน เกี๊ยวนะครับ10 บาทนะครับมีปูอัดมีเห็ดเข็มทองเด้งหมูอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อด้านนี้เป็นน้ำมะนาวนะฮะ ขนมไข่ก็มีอ๋อเนี่ยเขามีขนมไข่ขายด้วยแล้วก็ผลไม้ ให้ดูบรรยากาศ แบบบริเวณโซนของกินนะครับ น้ำมะพร้าว เป็นถั่วเป็นอะไรเงี้ยถั่วเทศ เพราะนี่เมื่อกี้เขา ถ่ายรูปกันไป ผลไม้เต็มเลยทุกคน ผลไม้เมลอน150นะครับมะม่วงสุกแก้วมังกรก็มา กีวีแพ็คละ100อู้ด้านนี้แบบพุทรามีแบบองุ่นไซมัสคัตแพ็คละ160นะครับอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะเคปกูสเบอรี่100 บาท แอปเปิลแคระกล่องละ60โอ้หอมมากเลย เคปกูสเบอรี่นี่คือ กลิ่นแบบมาเลยนี่สตรอเบอรี่หวานนะครับ โอ้น่ากินน่ากินฮะนะผลไม้นะฮะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศแบบภายในงานนะครับก็จะมีของขายสินค้ามากมายหลากหลาย ทางด้านนี้ก็เป็นแบบผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบผักกรอบผักอบกรอบต่างๆลองเดินดูบรรยากาศกันต่อนี่ด้านนี้เป็นร้านขนมนะครับขนมหวานอ๋อมีหมูทอดด้วย เราเจอขนมอันนี้ขนมต้ม <laughs> ชอบกิน ชอบกินอยู่นะขนมต้มเขาอร่อยนะ อันนี้คือซาลาเปานะฮะ ของกินเยอะมาก เนี่ย งานของกินนะเทศกาลอาหาร เต็มเลย เบคอน ยาวๆมาถ้าใครสนใจก็นี่เลย ขนมหวานของคาวบ๊ะจ่างลูกละ40ซาลาเปาเยอะมากครับเดี๋ยวไปดูโซนนู้นดีกว่า ไปเดี๋ยวไปดูอันนี้คือ
活动
กระจกวิเศษเหรอ
观众的兴趣可能会随活动的类型不同而有所变化。例如，看电影的观众可能更注重剧情和演员的表现。
คุยกับกระจกวิเศษ แล้วกระจกวิเศษก็คือคุยภาษาจีนไงนะครับว่า10 บาทอ๋ออันนี้เป็นแบบ ขนมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับมีแบบว่าน้ำปั่นน้ำสับปะรดน้ำอะไรเงี้ยนะ ลอง เฮ้ยนี่ขนมปัง20 บาท ขนมปัง20 25อะไรเงี้ยแบบเยอะแยะมากมาย หมูสะเต๊ะก็มีนะฮะ อันนี้เป็นหมูยอนะครับ หมูยอ10 แพ็คแถม1นี่นะ เนี่ยเป็นโซนแบบอันนี้คือโซนด้านหลังเป็นของกินคือแบบอยู่ชั้น G นะครับถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะมาเดิน ดูของกินได้ นี่หมึก โอ้เนี่ยของขายแบบเยอะมากเลย หมึกอันนี้เป็นแบบ กุ้ง กุ้ยช่ายมากุ้ยช่ายก็มานะครับกุ้ยช่ายมหานคร บะจ่างลูกละ55เนี่ยกุ้ยช่าย ขนมปัง นี่ก็คือบรรยากาศแบบคร่าวๆนะครับสำหรับการพามาเดินชม อันนี้ก็จะมีแบบโซนขายสินค้าขายของกินอะไรต่างๆ แบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีโซนถ่ายรูปของ น้องซินนะครับ อยู่ด้านหน้า อันนี้เดี๋ยวซันก็จะไปเดินดูบรรยากาศแล้วก็ไปหาของกินแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 2 นะครับ อันนี้แบบว่ามาเดินเล่นๆ มาเดิน หาของกินเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไป เดินเล่นด้านบนห้างต่อนะครับ แล้วไปช้อปปิ้ง ไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ประมาณนี้นะครับ เจอกัน